บูโน่ เฟร์นันเดสปุ้ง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 จิงโจ้เผด็จศึก มาแล้วครับผมก็มาดิครับยังไงก็ได้ก็มาเด้อ ตีเสมอแล้วว่ากดเลข8ให้บูโน่มาเด้กดเลข8มาเด้กดมา ตามหาเม็ด2แมนยูมาแล้วซาบิเซอร์ปุ้ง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  ไอ้ปืนใหญ่ซาบิเซอร์ยิงแล้วว่ะ มาโคตรไวเลยกลายเป็นงานขนมไปเลยนะนี้โอ้โห นี่นั่งนับเอานะโอ้แมนยูจะยิงกี่ลูกนั่งนับเอานะไม่ต้องถามพี่แล้วนะว่าชนะหรือเปล่าไม่ต้องถามแล้วนะนั่งนับเอาว่ากี่เม็ดไหนขอเสียงเด็กลิเวอร์พูลหน่อยเลยขอเสียงฟูแล่มพูหน่อยเด้ กด15มาเด้ กด15มาเด้กดมาตามหาเม็ด3เมื่อแมนยูนี่ถ้าใครคิดจะคิดว่าแมนยูแพ้นะดูปากพี่นะดูปากไอเฉพาะฟูแล่มพูเนี่ยดูปากพี่นะดูปาก ฝัน เปียก <laughs> ฝันเปียกอะน้อง <laughs> นั่งนับเอาอย่างเดียวกี่เม็ดนั่งนับเอาอย่างเดียวไอ้น้องนะไอเด็กลิเวอร์พูลกับฟูแล่มพูดูปากพี่นะนั่งนับเอาเดียวว่าแมนยูจะยิงกี่ลูกเข้าใจไหมไอ้หนูดูซะ <laughs> อะไรนะมีคนร้องว่าเราโกงเหรออุ้ยตายแล้ว <laughs> มึงดูภาพช้านี่ถ้าบอกว่าพวกพี่โกงนะมึงไม่ต้องดูกีฬาฟุตบอลน่ะมึงไปดูเปตองได้เลยนะไอ้น้องอ่ะภาพช้าก็มี <laughs> บอกแล้วนี่มันที่นี่โอแทฟฟอร์ดมันขุมนรกอเวจีใช่ไหมเอาพี่ไม่ลงหรอกไอ้น้อง <laughs> ไหนขอเสียงเด็กเลี้ยวภูฟูแลพูร้องหน่อยร้องหน่อยให้พี่ฟังอ่ะร้องให้พี่ฟังดังหน่อย <laughs> นี่แมนยูนำ2-1นี่สาวกบวยร้องกรี๊ดเลยนะ <laughs> สาวกบวยสาวกว่าวร้องกราฟเลยยัดเข้ <laughs> ตามหาเม็ดสามมาแมนยูดีบูโน่โอ้โหเต็มข้อเลย มึงยิงอย่างนั้นเลยเหรอวะบูโน่ เต็มข้อเลยไม่ต้องรับดีตะข่ายไม่ไหม้ไม่ขาดโอ้โหยัดเข้ ยิงแบบมึงไม่ต้องรับเลยถ้ารับมือมึงแตกอ่ะกูบอกเลยมือมึงแตกมือมึงขาดเลยนะ <laughs> กดเลข8ให้บูโน่มาดิกดเลข8มาดิกดมาจบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับระเบิดถังขี้ฟูแล่มไป 3-1 ครับผมนะ สบายเบลอพี่บอกไงว่าไม่ต้องถามนะแมนยูชนะหรือเปล่า ให้ถามว่ายิงกี่เม็ดให้นั่งนับเอาไอ้น้อง <laughs> เห็นปักแจ๋วบักแซบเนี่ยวะอยู่ไหนวะ เห็นตอนที่บอลตอนพี่โดนนำเนี่ยเอ็งปากแจ๋วปากแซบมันเต็มเลยไม่ใช่เหรอวะอยู่ไหนหมดอะน้อง <laughs> โผล่มาให้พี่เห็นหน่อยสิ <laughs> เหมือนอะไรไหมฮะตอนแมนยูโดนนำอะเหมือนอะไรไหมฮะเหมือนมีกะละมังอะวางอยู่หนึ่งใบอะและเด็กผีอะเคาะป้อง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 เรียกเด็กลิเวอร์พูลเข้ามาป้อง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  <laughs> ขอกะลาให้เด็กลิเวอร์พูลเข้ามาดูบอล <laughs> ดูแมนยู <laughs> มาดูอะไรครับดูแมนยูยิงอีก3เม็ด <laughs> เฮ้ยมึงเปิดการ์ดไอ้เลข7มาหน่อยเลยพี่อยากโดนล้อเลข7ว่ะ <laughs> พี่อยากโดนล้อเลข7อ่ะพิมพ์ไม่หน่อยดิพี่อยากโดนอ่ะอยากโดนอ่ะอยากโดนแบบเลข7อ่ะพิมพ์เลข7เยอะๆพี่หน่อยสิ <laughs> ไอ้การ์ดแก้เขินของเองอ่ะขุดออกมาดิพิมพ์ออกมาอยากโดนพิมพ์เลข7ว่ะ <laughs> นี่แล้วจะมาบอกว่าพี่โกงไม่ได้นะเฮ้ยมันทำกันเองนะฟูแล่มอ่ะนะมึงเอามือไปตบบอลเป็นบอลลูกบอลเล่ไม่ได้นะวิลเลียนเนี่ยมึงทำกันเองแล้วมาโทษเลยพี่พี่ไม่เกี่ยว <laughs> อย่ามาบอกว่าพี่โกงใครที่บอกว่าแมนยูโกงนะมึงเลิกดูฟุตบอลเลยนะเราที่อย่างชอบเลยเข้าทางเลยใบแดง3ใบเลย <laughs> มาโกซิวาโค้ชไป1คนวิลเลียน1มิโตวิช1ไปอย่างละ3นะครับผมถ้าใครบอกว่าซานโชผลงานในนัดนี้อะไรคือแม่งลากวิลเลียนลากทั้งโค้ชลากทั้งวิโตวิชเนี่ยไปเป็นทหารหมดเลยว่ะ <laughs> สุดยอดไปเลยเย็ดเค <laughs> ร้องดิร้องร้องพี่บอกให้ร้องร้องว่าแมนยูโกง <laughs> จะร้องกรีดก็ได้นะหรือถ้าไม่ไหว ให้ร้องกราฟดังๆกับกราฟ <laughs> แม่งไงแมนยูแม่งมันแข่งงี้วะกูโคตรเซ็งเลยว่ะแม่งกูสามมานั่งแช่งเนี่ยนะมาเป็นฟูแล่มพูดูแม่งไม่ดุดเลยแม่งยังชนะไป 3-1 มึงบ้าวะแมนยูมึงแข่งเกินไปวะวะ <laughs> ขนาดวันนี้มึงเล่นไม่ดีนะแมนยูขนาดวันนี้มึงเล่นแบบเอาพูดตรงนะอย่าว่าแต่เองเลยนะขนาดพี่เองพี่ดูเนี่ยพี่ยังเครียดกับฟอร์มทีมพี่เลยแม่ง มึงเล่นอะไรกันเนี่ยเฮ้ยคือเล่นผิดฟอร์มแบบโอ้โหเย็ดโดแต่สุดท้ายเนี่ยขนาดเล่นไม่ดีอ่ะ ยังกด 3-1 เลยว่ะ <laughs> โอ้อีแป้นจะแตกเย็ดเคเอ้ยแม่งหลอกให้พวกกูนอนดึกฟรีอีกแล้วไอ้พวกเด็กผี <laughs> นี่ก็พี่เตือนแล้วไงพี่เตือนแล้วพี่เตือนตั้งแต่11ตัวจริงนะใช่ไหมว่าแบบว่าเกมเนี้ย เนี่ยเด็กผีเนี่ยฟูแล่มเนี่ยเหมือนไปหลอกเด็กลิเวอร์พูลให้มาดูอะว่าแบบเฮ้ยมาดูเดี๋ยวมันอาจจะมีเซอร์ไพรส์แล้วอะ <laughs> เหมือนโดนหลอกแค่ดอกอะไรหลอกอะไรครับอาจารย์นอนดึกฟรี <laughs> มานอนดูตาดำหน้าดำคำเครียดเย็ดแกแม่งอุ้ยแมนยูโดนนำแมนยูโดนนำแม่งอะวิลเลียนมึงทำงี้ได้ไงแม่ง มึงไปเป็นนักวอลเล่ทำไมวะเฮ้ย <laughs> ไปหลอกเขาว่าแมนยูมึงจะอย่างนี้ไม่ได้นะเหมือนอารมณ์เหมือนปูอ่ะเหมือนปูให้แมนยูไปเป็นแชมป์อ่ะเฮ้ยเหมือนอารมณ์แบบว่าเฮ้ยฟูแล่มแบบเฮ้ยมึงไม่ได้นะแมนยูมึงฟอร์มตึงมาตลอดเลยนะเว้ยไม่เป็นไรถ้ามึงเล่นกันไม่ดีไม่เป็นไรเดี๋ยวกูแจก <laughs> อารมณ์เหมือนฟูแล่มเห็นใจเหรอเฮ้ยมึงตึงมาทุกนัดเลยนะแมนยูมึงทำอย่างนี้ไม่ได้มันไม่ใช่อ่ะงั้นเดี๋ยวผมแจกให้เลยแล้วกันวิลเลียนมึงวอลเล่ไปทิ้งเด้โป๊ะ <laughs> รู้เรื่องรู้เรื่องเลยไหลมาเป็นน้ำเลย <laughs> ใบแดง3ใบกับประตูอีก3ลูก <laughs> แจกยัดแค่ นะครับผมแจกจนแบบว่าเด็กลิเวอร์พูลนั่งเหวอเลยอะ <laughs> เฮ้ยใบแดงเฮ้ย 3 เม็ด
ซานโช่ MVP บ้าคนกับคอ
<laughs> พี่บอกว่าไงผีอ่ะมันฆ่าไม่ตายมันคือปีศาจเข้าใจป่ะนรกเวจีนะครับผม มันคือยมทูตยมบาล <laughs> เราจากที่ดูเหมือนจะเป็นจะง่ายกลายเป็นยากจากที่ดูเหมือนจะยากมากกลายเป็นง่ายชิบหายเลยตอนนี้ <laughs> ปรับอารมณ์ไม่ถูกเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วพี่บอกแล้วไงพี่ไม่สนใจเชื่อพี่ยัง พี่ไม่สนใจหรอกว่าแมนยูเนี่ยรูปเกมวันนี้แม่งจะเป็นส้นตีนอะไรพี่ไม่สนหรอกสนใจเดียวคือแม่งต้องจบด้วยแมนยูชนะและเข้ารอบเป็นอย่างที่พี่บอกว่าล่ะจานบีนี่แม่งเหมือนตาเห็นเลยนะ และพี่บอกว่าอะไรพี่บอกว่าเกมเนี้ยจริงๆไม่ต้องดูก็ได้เราเข้ารอบไปแล้วจริงๆถ้าใครไม่ได้ดูจริงๆเนี่ยก็เข้ารอบจริงๆเห็นไหมล่ะ 3-1 ด้วย <laughs> สกอร์สวยด้วยเห็นไหม เห็นปะพอพี่มองข้ามช็อตไปรอบรองแล้วตั้งแต่แรกแล้วนะครับผมสุดท้ายเข้ารอบรองจริงๆนะ วิมันตึงแข็งว่ามันยูแมนยูจะไปลุ้นแชมป์ส่วนลิเวอร์พูลสุขภาพร่างกายแข็งแรง <laughs> โล่งใจนะครับนะเราพักเบรกทีมชาตินะครับช่วงพักเบรกเราก็แบบว่าตึงๆหล่อๆเลยอะนะแบบสดชื่นสดใสอะ <laughs> ไม่ได้หมุนหม่องเหมือนว่าเหมือนเด็ก ฟูแล่มพูลิพูเฮานี่แบบแม่ง ว้าวทุกถ้วยเลยว่ะแม่ง อันดับแม่งก็จะไม่เอาแล้ว top four ยัดแค่จะไปที่7แล้ว <laughs> สุขภาพอย่างเดียวเลยเฮ้ยไอทีมสาวกบวยสาวกว่าวนี่แม่ง <laughs> น่าสงสารจริงๆนะครับผมนะไม่เอาหาเลยมึงเล่นไม่สงสารแฟนบอลเลยนะลิเวอร์พูลเนี่ยยัดเก้ไม่เอาหาเลย <laughs> แต่ก่อนจากไปอะไรครับจาน เลยเกินไปผมนะเลยเกินไปเลยเกินไปผมนะเลยเกินไปเลยเกินไปเด็กลิเวอร์พูลผมนะเลยเกินไปเลยเกินไปเด็กฟูแล่มพูลผมนะเลยเกลือไปให้เด็กแมนยูทั้งหลายเลยเกลือไป กิฟ <laughs> กิฟอีแล้วจานกิฟแล้วจานผมอุตส่าห์ปักแจ๋วปักแซบตอนแมนยูโดนนำแม่งยิงมาแซงมา3เม็ดเลยผมเลยกิฟเลยครับจาน <laughs> ทำไมมันโหดมันตึงอยู่ว่ามันโยแม่งช่างไม่ขึ้นเลยว่ะดูเด้แม่งชนะอีกแล้วโอ้กิฟเลยอ่ะจาน <laughs> นะครับผมดูสิเนี่ยหลอกให้นอนดึกฟรีมานั่งดูทีมเทพๆเนี่ยอย่างแมนยูถลุงฟูแล่ม3แมตช์ล่ะอิ่มไหมน้องอิ่มไหมอิ่มปะอิ่มไหมอ่ะ <laughs> อิ่มไหมน้องๆฟูแล่มพูน้องๆเด็กลิเวอร์พูลทั้งหลาย อิ่มไหมครับ3 เม็ดแบบจุกๆ <laughs> มึงนอนดึกมาเพื่อดูแมนยูยิง3 เม็ดแบบอิ่มๆเลยใช่ไหมนอนหลับสบายแบบไม่หิว เพราะอะไรครับ อิ่ม <laughs> อิ่มเลย3 เม็ดยัดเค